เอานะ สรุปก็ยังไม่รู้ชื่อเกมอยู่ดี ใครก็ได้ช่วยแปลชื่อเกมให้กูฟังเลยกูไม่รู้เรื่องนี้เนี่ยอะไรสักอย่างเลย
มันก็ชื่อนางเอกเลยอ่ะ
เหรอ
เออชื่อเกมก็คือชื่อนางเอก
ไม่ชื่อชื่อแบบเต็มเต็ม
อือฮึ ก็ใช่ไงชื่อเกมคือชื่อนางเอก
อ่าฮะ Let's Fly
มันยังไม่จบอีกเหรอวะ
มีกี่ด่านวะ
น่าจะหมดแล้วนะถ้าจำไม่ผิด
spoil หน่อย spoil หน่อยมีกี่ด่านที่มันเล่นจบไปวิน
สิบ
สิบอ๋อนี่เพิ่งห้าด่านเองไหมเหรอ ยา ยโตยาฮายโตยิจา
สิบสิบด่านแบบนี้และมีอีกประมาณสี่ด่านอีกแบบนึง
อ๋อ เอ๊ แล้วกูจะไปกระโดดทันได้ไงแล้วประโยชน์จะไปโดดทันได้ไงวะอยากรู้ตรงนี้แหละ เกมแม่งไม่ลื่นเลย
อันที่จริงกลัวมันอาจจะโดดทันก็ได้ถ้าไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออนั่นแหละไม่มีสมาธิในการเล่นปัญหามีแค่นั้นแหละ เอาแม่งตกมาอีกแก เย้อ่าโอเคโดดได้อยู่ เย้ยอตโต แล้วก็ตกมาอีกแก เฮ้ย
ไม่ต้องซีเรียส
ก็จริงนะเพราะว่ามันก็ให้วิ่งไปเรื่อยอยู่แล้ว
มันไม่มีแบบตกเหวตายทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยหรอกเนาะ
ก็อย่างนั้นก็รู้สึกดีที่มันไม่ใช่แบบว่าอะไรนะเหมือนกับถ้าเกิดว่าเราไม่วิ่งขึ้นข้างบนจะเป็นฉากจบอีกแบบนึงอะไรไม่ไม่มีถ้ามีอย่างนั้นกูเลิกเล่นอ่ะโคตรรำคาญเลย ทำไมมันต้องมาขึ้นกับไอ้ตรงนี้ด้วยไม่เข้าใจอะไรเงี้ย
เรื่องเยอะสินะ
เออ แต่ก็ดีที่ไม่ไม่ไม่มีหลอดเลือดเพราะเลือดเราอยู่ที่ไอ้ตัวนั้นตามทันใช่ไหม แล้วมันคือเหี้ยอะไรครับซอมบี้อ่ะ
พวกเทนตาเคิลทั้งหลายอะ
พวกคีโมยอย่างเงี้ยเหรอ โอตาคุคีโมย เพราะระหว่างนั้นระหว่างนี้ก็บอกน้องไว้นะเออเพื่อนน้องๆแบบยังคิดว่าโอตาคุอันโอตาคุคือคำชมไม่ใช่นะ โอตาคุคือแบบอะไรนะแบบพวกอะไรนะโปรโปรด้านการดูอนิเมะผิดนะน้องอย่าอย่าไปเชื่อนะโอตาคุมันถือเป็นคำด่านะรู้ป่ะ อันนี้เผื่อน้องไม่รู้ของญี่ปุ่นเขาเป็นคำด่าใช่
ของของญี่ปุ่นนะ
ก็เนี่ยถึงพูดไงว่าน้องๆคนไทยยังคิดว่าโอตาคุคือคำชมอยู่ไงเข้าใจป่ะว่าเอ้ยเรารู้เรื่องกันเรื่องการ์ตูนเยอะเป็นโอตาคุนะอะไรไม่ใช่นะจริงๆโอตาคุคือคำด่าเพราะงั้นขอให้น้องๆระวังโปรดอย่าไปด่าใครหรือว่าอะไรนะ หรือหรือถูกใครว่าหรือถูกใครพูดมาก็อย่ามาไม่ไม่เห็นเจอไอ้มือไปไหนไอ้มือมันไปไหนเมื่อกี้ถามจริงเหรอไม่เห็นเจอมือทุกตัวอะไรวะ
แต่ก็แต่ก็ แต่ก็ไม่ได้ว่าน้องๆที่ชอบดูอนิเมะนะเพราะพวกพี่ก็ดูจริง
เออ เพราะพี่ก็ดูใช่เพราะงั้นเพราะงั้นคือแบบอยากให้น้องเลี่ยงคำว่าโอตาคุดีกว่าอะไรเงี้ยคือแบบเหมือนกับเพราะว่าโอตาคุมัน มันเหมือนกับเป็นพวกดูอย่างดูแล้วก็ฟินแบบอยู่คนเดียวแต่พยายามเราอย่างเราเวลาเราดูอนิเมะเราก็พยายามดูแล้วไปหาเพื่อนมีเรื่องอย่างอื่นคุยดูอย่างอื่นด้วยไม่ได้ดูแต่การ์ตูนอย่างเดียว
ๆเรียกว่าชอบดูแบบเดียวกันดีกว่าแล้วได้สังคมแบบเดียวกัน
เอออะไรเงี้ยได้สังคมแบบเดียวกันสนุกสนุกไปด้วยกันหรือไปหาเพื่อนอย่างอื่นดู ดูนอกนอกจากดูอนิเมะดูหนังด้วยก็ได้อะไรเงี้ยเออไม่ต้องมาดูแต่อนิเมะโมเอะโชว์กางเกงในหรอกเบื่ออะไรเงี้ย จริงก็สงสัยนะว่าเด็กสมัยนี้ชอบดูแบบพวกอนิเมะโชว์กางเกงในบอกตัวว่ากูเริ่มเบื่อเลยนะ
อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีแต่แนวนี้ออกมาก็ได้นะ
ก็จริง
แนวอินดี้ออกมาน้อย
อย่างแรกคือ ทำไมทำไมชอบแนวฮาเลมมันจังวะ แนวฮาเลมนี่โคตรเบื่อเลย
อ่ะฟัง
มันมีอะไรหนุกวะ
อ่ะฟัง
อ่าฟังไปอ๋อห้าด่านแล้วตัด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 เป็น cutscene หนึ่งครั้งใช่ไหม
อืม
นี่คือเป้าหมายเขาเป็นเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
แปลยังอยู่ในแนวนะเว้ยมึงยังอยู่ในแกนเรื่องว่าต้องมาฆ่าแต่แต่มันก็แต่มันก๋วยเตี๋ยวเรือเกี่ยวเหี้ยอะไรวะ
แล้วทำไม art มันเปลี่ยนไป
ใช่ปะล่ะอาร์ตโคตรเปลี่ยนจาก ทรี ดี
คือคือตัวละครอะโอเคแต่ว่าเออแต่ art ฉากอะไรเริ่มเปลี่ยนไป อืมเขาเขาครอบคลุมเครือข่ายก๋วยเตี๋ยวเรือมาเยอะ
ยันสี่แยกเซเว่นอีเลฟเว่น
ยันเซียเซเว่นอีเลฟเว่นตรงนี้ ได้เล็งไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นใช่ไหม
ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่เซเว่นนะเขาเปิดโรงแรมอยู่
นี่มีเปิดตาแล้ว
เห็นไหมบอกแล้วเนี่ยจอมมัน
บวก damage skill scanner อ๋อ คืออย่างคืออย่างแต่อย่างว่าคือพวกกูชอบสไตล์ art ญี่ปุ่นตรงที่เขาเขาแปลงสิ่งต่างๆได้ดูน่าสนใจอย่างเนี้ยไวโอลินเป็นปืนอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมันแปลงมาแล้ว art มันดูเท่อะเข้าใจไหมมันดูเท่และดูดี
มันดูดีและลงตัว
ใช่อ้าวนี่เด็กเฮียเหรอ
バイバイ、たかしくん。
อ๋อแล้วยิงตายอีนี่ก็เลยมาตามล่าเราว่างั้น
เออก๋วยเตี๋ยวเรือ
น้ำจิ้มกระจาย
ออกมาเป็นไพ่นกกระจอก
น้ำจิ้มหกไปทีเดียว
โอ้โหยิงออกมาเป็นเลือดอย่างนั้นนะ
โอ้โหแม่งโคตรแม่งโคตร art
やっぱりキララだ。
อ่ะฮะ
嘘でしょ。
นั่นไง
เพื่อนกันผักกาว
เพื่อนกันแม่งตกใจเป็นการ์ตูนตาหวานเลย ตกใจเป็นการ์ตูนตาหวานเลยแม่ง ก็เออคือแบบว่าอย่างที่ว่าคือสไตล์ art ญี่ปุ่นเขามีข้อดีตรงที่แบบเขาเขา
มันเล่นกับสไตล์ได้หลายแบบ
เออสไตล์ได้หลายแบบแล้วแบบว่าอาวุธต่างๆหรือตัวละครต่างๆมันดูเท่ดี ดีกว่าฝรั่งที่แบบดาบก็คือดาบปืนคือปืนอ่ะแล้วนี่คืออะไร
พอมัน
อ๋อนึกว่าจะมาเล่นมวยปั้ม
โตขึ้นมากเลยนะตัวเอง
誰？
<laughs> มึงจำไม่ได้
ใครวะ มึงพ่อกูเหรอ มึงจำไม่ได้เหรอ
あんな。
จำพ่อไม่ได้เหรอ
เรียกพ่อเรียกพ่อสิลูก
เมื่อตอน เรียกพ่อสิลูกอ้าว
ร้องไห้ฮะพ่อแล้วแล้วก็จะกลายเป็นวิทย์อีกต่อไป
กลายเป็นวิทย์ ยังไม่จบกับเกมนี้อีกนะเนี่ย นานเหลือเกิน
ก็ชุดให้
ชุดให้ชุดให้คุณพ่อเป็นลุชาดอมาทีเดียวนักมวยปั้ม
หุ่นให้ คุณพ่อบอกเดี๋ยวกูเป็นแทงเกอร์ ขึ้นมาเลยเพลงไททัน
หนักเลย <coughs> อ๋อมีรถรถ
深町。
อ่ะกาแฟแปะ
ไม่รู้
ชื่อคนชื่อคนกามาจิคือพวกเนี้ย
สั่งงั้นน่ะ อ๋อ แล้วพวกนี้จะก็จะเป็นตัวที่มาตามเราต่อใช่ไหม
ประมาณนั้น
ง่ายเนาะ ขออภัยค่ะช็อปเปอร์คุงคำหยาบอีกแล้ว ช็อปเปอร์คุงหยาบคายเครียด
คำหยาบสำเนียงสำเนียงฝั่งของภาคไหนวะเนี่ย
拷問も無理だか
โอซาก้าป่ะ
ら。できれば
เดี๋ยวขอฟัง
サクッとやってよね。
แต่ก็จริงๆก็ก็อย่างที่ว่าก็คือกูเคยถามไอ้กาแฟไปแล้วรอบแล้วคือคำด่าญี่ปุ่นที่แรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาเนี่ยคือคำว่าอะไรอะไรเงี้ย
อันนี้กูไม่รู้เหมือน
นั่นแหละญี่ปุ่นญี่ปุ่น
น่าจะน่าพวกโคโนยาโร่
ญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยมีคำด่า คืออย่างคืออย่างไทยเราแบบมีไอ้เย็ดแม่งไอ้ควยสัตว์พ่องใช่ไหมอะไรเงี้ยเออเยอะมากทุกๆปีออกออกออกทุกๆหนึ่งหนึ่งอันอันหนึ่งคำอ่ะหนึ่งอัลบั้มอ่ะใช่
ไทยเรา เยอะครับไทยเยอะ หนึ่งอัลบั้มเดือ
แต่ญี่ปุ่นไม่มีเลยนะแปลกดีเหมือนกันเขาเป็นคือเหมือนกับเขาเขาเหมือนกับแค่เป็นเป็น feeling เวลาเขาพูดเฉยๆมากกว่าอะไรเงี้ยเนาะของญี่ปุ่นเป็น feeling คนเยอะอะไรเงี้ย
อืมจะเรียกอย่างนั้นมากกว่านะ
อุโซอะไรเงี้ยที่ไอ้นะไอ้ดูบีอาร์โซอะไรนะแปลว่าขี้อะไรของเขาอ่ะ นี่เป็นบอสเหรอ
อือฮึ
Day and night อ๋อเป็นตอนเช้าตอนกลางคืน มันต้องสู้ยังไงเนี่ยต้องขึ้นไปเรื่อยๆเหรอ
ประมาณนั้นแล้วก็ไปแล้วก็ไปตีมัน
ไอ้ห่า ปกติก็แม่งปกติ
ที่ต้องที่ต้องหลบก็คือกระสุนมัน
ปกติก็แม่งยากแล้ว ปกติวิ่งทางเดียวก็ยังยากแล้วตอนนี้ต้องวิ่งออกสองด้านอีกทีนี้ น่ะ
เห็นไอ้พวกแดงๆไหมล่ะมันคือแนะนำว่าให้ไปทางนั้น
ยิ่งขึ้นยากๆอยู่ ไม่ทันแล้ว
ไม่ไม่ไม่หมายถึงตอนที่เจอ
อ่ะตายละ
ยังไม่ยอมตายเว้ย
มัน ก็กูไม่รู้ต้องไปทางไหนไง
มาเดี๋ยวเล่นให้ดูรอบแล้วกันมันยากกูเล่นหลาย
ก็
ไม่มึงเล่นเองแล้วกัน
เออ
ไม่ไงปกติก็เห็นไหมก็อย่างที่บอกเกมแม่งเปลี่ยนกฎไงจากซ้ายไปขวาตอนนี้กลายเป็นจากลงขึ้นข้างแทนที่แม่งแล้วแม่งต้องวิ่งอย่างนี้อีกแล้วยิ่งลำบากกว่าเดิมอีกเข้าใจป่ะ
เปลี่ยนกฎแต่วิธีเล่นแบบเดิมมันเนาะ
เออเข้าใจป่ะมันไม่เหมือนทำให้คนเล่นไม่ชินอ่ะเข้าใจป่ะ อ่ะก็ปีนขึ้นไปแล้วกัน อ๋อให้โดดหลบแล้วก็ไปฟันมัน กูจะรู้ไหมถ้ากูเล่นรอบแรกอ่ะฮะ เห็นป่ะ
ตอนแรกกูไม่รู้แหละ
เห็นไหมแล้วไอ้ทางที่กูขึ้นมาเมื่อกี้เสือกขึ้นได้ไอ้กูขึ้นไปทำไม เข้าใจป่ะ
กูว่ามันขึ้นไม่ได้หรอกมึงแค่ปลุกขึ้นได้นะนะ
แต่มันขึ้นได้ก็แปลว่ามันทำให้ขึ้นได้เข้าใจป่ะ ไม่ผิดนะ
เฮ้ย
เรียบร้อยมากูเองทั้งนั้น กาก
ลื่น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 
ลื่น ว่าแม่งไม่ต้องเล่นเลยจังหวะนี้แม่ง
แม่งแป๊บเดียวให้ลื่นปุ๊บ
โอ้กลัวกลัวแม่งเลิกแม่งเลิกเล่นเลิกเล่นเกมนี้แหละจังหวะนี้เจอบอสเนี่ยโคตรแม่งโคตรน่ารำคาญเลย จะจบไหมวันนี้อ่ะแม่งขึ้นกูก็ค่อยวิ่งแล้วกันทั้งนั้น วิ่งเจอบอสไม่ต้องรีบไปได้มั้งใช่ไหม
อืม
แค่ต้องรีบหนีไอ้ตรงข้างล่างนี่มากกว่าแล้วมันมาสู้กันตรงนี้ได้ไงอยากรู้ What the fuck is this shit
ที่นี่คือที่ไหนก็ไม่รู้
ฟันได้ทีเดียวด้วยอะไรฟัก
ไม่ไม่มาเป็นคอมโบเลยนะ
เอออยากจะคอมโบแบบเดียวไม่คลายอะไรเงี้ย
เดินเปรี้ยงเดียวขี้แตกอะไรเงี้ย
มันขึ้นไม่ได้
กาแฟลอง
แล้วมันขึ้นไม่ได้เมื่อกี้
ฮะ
แล้วเมื่อกี้มันขึ้นไม่ได้อะ
ต้องไต่จากอีกฝั่งไปอีกฝั่งไง
น่ะอะไรวะ
มันเหมือนเขาเรียกว่าวางแพลตฟอร์มไว้ให้ในการเล่นไปแล้วอะเราต้องทำตาม
งั้นมันก็ไม่หนุกดิเพราะมันเป็นอีเวนต์ดิอย่างนั้นน่ะเข้าใจป่ะ
นั่นสินะ แต่บางที
มันควรจะให้เราอิสระมากกว่าน่ากลัว
อาตะด้วยใช่ไหม
เออโอ้จะหาไปไหนเนี่ย โอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวกูตายหลายรอบอ่ะจนกว่าจะเข้าใจว่ามันต้องไปทางไหนบ้างอ่ะแต่หลักๆคือต้องไปตามสีแดงใช่ไหม
อ่าฮะ
อืม กูมาก่อนเลยอะกูมาก่อนไอสัตว์มึงแน่จริงมึงมากูยิวไทยแล้วเอามา แน่มันก็ไม่ถึงไงเห็นป่ะ เพราะว่าเราเราดีดตัวไม่ถึงอ่ะเห็นไหม อ่ะจะทำยังไงเข้าใจป่ะ อ่าวิ่งต่อไปวิ่งต่อไป นี่ต้องวิ่งขึ้นนี่ฮะอ่ะ ไม่เห็นไม่เห็นยิงมายิงกูเลยอ่ะ เอายิงแล้วนี่หว่า
เออว่ะ
เมื่อกี้ไม่เห็นมัน
กระสุนกระสุนมันเล็กเล็กนะ
อ่ะ มันความเร็วไม่พออ่ะเข้าใจป่ะ
ความเร็วไม่พอในการดีดตัวสินะ
เออ
อู้อู้เอ้ยแม่งยังยังยัง
ยัง ยังยังยังช็อปเปอร์คุงตายยากเหนือเหนือกว่าทุกการเคลื่อนไหว
โอ้เห็นแล้วกูเสียว โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงมึงอย่าเร็วนะกูเสียว
บอกแล้วเหนือกว่าทุกการเคลื่อนไหว
ลวงละโอ้ยังไม่ยังไม่ยอมอีกเลย
ยัง เนี่ยมันจะมาลำบากตรงตอนกระโดดขึ้นเนี่ยเพราะแม่งหยุดความเร็วมันลดไง อันนี้ถ้าฆ่าไม่ได้ถ้าฆ่ามันมันมันไม่ตายจะมีปัญหาไหมเนี่ย
เริ่มใหม่
อ่าไงกูว่าแล้วเกมแม่ง เนี่ยแล้วไม่มีจุดให้ยุงลงต้องสองสามที่ให้กูลงที่ไหนเนี่ย อ่าหนึ่งศพ ห้องตาย เชิญเสด็จครับท่าน ศพสองเรียบร้อยห้องตาย
เสร็จ โอ้ไม่ตายด้วยเว้ยสุดยอด
มึงกลับบ้านไปเลย Get the fuck out of here
โดนยิงหลายดอกไม่ร่วงเว้ย
Get the fuck out ไม่บอกแล้วกูเหนือ
กูไม่เคยขึ้นมาถึงตรงเนี้ยปกติกูเช็คอีเวนต์ครบไปก่อน
ยังไง จ้ะ คือกูไม่รู้อีเวนต์มันเกิดจากตรงไหนบ้างไงเข้าใจไหมคือแบบมันบางทีจุดเดียวให้เราไปยืนยืนแต่มันไม่เกิดอะไรขึ้นไง
โคตรแก้สถานการณ์ได้ดีเลยโดนยิงไม่ร่วงเนี่ย
กูรำคาญในเกมนี้มากเลยเลยวะ เฮ้ย มึงอย่าเปลี่ยนกฎบ่อยๆได้ไหมเออ
ลายเส้นเปลี่ยนอีกแล้ว
อืมเปลี่ยนแนวอีกแล้ว
ออกแนวล็อกไปเลย
เป็นชาวเป็นการ์ตูนอะไรนะการ์ตูน comic ฝรั่งเออ
เออ
แล้วแม่งแบ่งเป็น symbol symbol เป็นซอมบี้อีกแล้ว นั่นหนี
โอ้เป็นไรเป็นโนติ
โอ้โหแม่งเปลี่ยนแนวเว้ยการ์ตูนเป็นการ์ตูนช่องเลยตอนนี้
มาเป็นการ์ตูนสี่ช่องเลย
ならヘッドショットで
อะไรน่ะเฮนไต
ไป
โอ้โอ้คิดได้
เหมือนโดนหมัดยับ
น่ารักอ่ะ
私に任せて。
ต้องมีแล้ว
ไว้ไว้เป็นหน้าที่ฉันเอง
อ๋ออืออือ
ตัดมาเป็นช่องๆเลย
อ่าฮะ
友達でしょ。
เป็นเพื่อนอืมนี่ตูดงอนงาม ดูก็รู้แม่งไข่มีอยู่คนเดียวอ่ะ
มึงปลอมตัวแล้วเหรอเนี่ย
ปลอมตัวเหรอถามจริง
萌子だよね。萌子だよね。ああいうこと。それ何？
โอ้เป็นการ์ตูนเป็นการ์ตูนฮาทีเดียว
結構複雑なんだ。
เป็นการ์ตูนตลกไงทีนี้
まあいいや、説明は後。
อ่าฮะ
そんなことより今はここから逃げなきゃ。
หนีกันเถอะเก๋ ไป โอ้ยแล้วก็ตายหมด
กลายเป็นโกโลขัน
อืมกูคิดแต่เรื่องชั่วๆไว้อ้าวตายแล้วเหรอ
何なのこれ。
ไม่ใช่ขึ้นสวรรค์
อ๋อตกใจกูว่าตายจริง อ๋อมีม้ามาด้วย
ม้าเหรอมองเป็นม้าเนี่ย
ใช่
早いな。
หรือมันคือตัวอะไรอะ
もう
กูก็มองไม่ออกเหมือนกัน
อ๋อเป็นวัว เป็นคนนี่หว่า
ま、いっか。やるにはいい夜だね。なんか。
อ่าฮะจะสู้
萌子。それってさ、
กูกำลังคิดอยู่ว่าตอนนี้กูจะเป็นลายเส้นไงดี
簡単に説明できる状況じゃないってことくらい、ランコにもわかるでしょ。
คราวนี้ยังมีซับให้แปลเห็นแปลกันเลย
เออทำไมเนี่ยซับเพียบเลยเนี่ยเออ
อะไรวะ เนี่ยซับเพียบเลยเนี่ยไม่แปลวะ
นิ่งสนิทติดสายหน้าพูดกันอยู่สองคน
またなんか来たよ。
มันแสงอะไร
มีอะไรสักอย่างมาเออนั่นแหละ เสียง
มอเตอร์ไซค์อะ นั่นไง
แว้นมาเชียว
つうか誰？私のお兄ちゃん、
ซูเปอร์ไบค์
紅のレンよ。
พี่ฉันเอง
紅のレンって。
อ๋อ มีพี่มาช่วย
ขึ้นมาเร็ว
โอ้โคตรหล่อ
หลอดจุงเบย
หล่อจุงเบยอ่ะ
คล้ายๆไอ้ไอ้เนี่ยในโฆษณาสามอ่ะไอ้ไอ้นั่นอ่ะ
ไอ ไออากิฮิโกะเออ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องไปลงทาทารอสต่อ
เดี๋ยวพี่ต้องไปลงทัศนะต่อน้องขอให้รีบนิดนึงพี่ไม่ว่าขนาดนั้น
萌子に任せて。
อ่ะฮะ บายละ มีติดมีติดตามตอนต่อไปด้วยนะอย่างกับอย่างกับการ์ตูนโชเนนจัมป์อ่ะ เออเอาเข้าไป นี่กูงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากๆอ่ะ ก็ก็อย่างที่ว่าเพราะมันเป็นมันเป็นการ์ตูนเป็นเกมขายการ์ตูนของเขาเพราะอย่างที่เห็นเปิดครั้งแรกก็จะถามถามหาหนังจะดูหนังก่อนที่จะขึ้นเกมก่อนเพราะปกติแล้วเกมต้องเปิดขึ้นเกมก่อนใช่ไหม
ใช่ อ่าฮะ อ่ามันขายหนัง
อันนี้มันเกิดมันขายหนังก่อนมันขึ้นหนังมาก่อน แต่น้องไม่ต้องดูเพราะพี่พี่ไม่เอาลงเลยเพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อ้าวเปลี่ยนกฎอีกแล้ว
ใช่เปลี่ยนกฎคราวนี้คือเปลี่ยนเป็นเร่งเร่งไปชน monster ให้เยอะที่สุด
อ๋อ
แล้วพอมือใกล้จะถึงก็ใช้ช็อตยิง
อ๋อ
พวกคือต้องชนในพวกนี้เพื่อเก็บเกจช็อตแล้วพอเต็มปุ๊บก็ยิง
อ๋อ งั้นกูไม่ต้องกูไม่ต้องกดหน้าใช่ไหมกูกดกระโดดอย่างเดียวใช่ไหม
ประมาณนั้นใช่
นี่กูยังไม่กดอะไรเลยเนี่ย <laughs> แม่งไปของมันเอง
ยิงได้แล้วเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรเกรดเยอะ อ๋อ
พยายามเก็บ monster ให้เยอะที่สุดอะแหละเออ
อ่าฮะ มาแกวอ่ะรีบจับพวกมึงเนี่ย เอ้าแม่งโดดข้ามอีกอยากจะกระโดดชนพวกข้างบนไงเข้าใจป่ะ
เอา มันอยู่สูง
เออมันอยู่สูงพอเราโดดมันก็ข้ามตัวนี้ไปอะอะไรเงี้ย อ่าฮะ จังหวะต้องจังหวะนิดนึง มันก็เหมือนกับเราต้องรู้ต้องรู้สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนมันจะเล่นหลายๆรอบอะอย่างที่ว่าไม่งั้นมันไม่จบจริง
อืม ความเร็วตกไปนะพี่ชาย
ๆกากไงมอเตอร์ไซค์กากกูวิ่งเองยังเร็วกว่าอีก
เออก็จริงนะเพราะรู้สึกว่าตอนวิ่งเองเร็วมาก
ใช่ตอนวิ่งกูยังเร็วกว่าแม่งอีกมือแม่งตามไม่ทันอ่ะ แอว แอวพี่อยากเป็นไอ้มดแดง
เฮ้ย
จะถึงไหมเนี่ย เอาถึงอยู่ อ่ะลงล่างนิดนึง ไม่รู้ว่ากูโดดมาแล้วอะอะไรเงี้ย อ่ะมันจะจบยังไงเนี่ย อ่ะไปกันต่ออ่ะขึ้นบน
ขึ้นบนลงล่างไปได้หมด
เกรดแม่งหมดแล้วเนี่ยเหลือเกรดสุดท้ายเนี่ย จะทันไหมเนี่ย
ด่านหนึ่งก็ประมาณสองนาทีอะแหละ
อ่าฮะ
เดี๋ยวจบแล้วแหละ
มอนมอนแม่งก็น้อยเหลือเกิน ช่วยได้เยอะเลยมอนบอกไว้ก่อน ไอ้ มอนแม่งหมดแล้วเห็นไหม
หมดละหมดละ
มอนแม่งหมดไปเฉยๆเลยอะอะไรวะ แล้วเกรดจะพอไหมเนี่ยอย่างงี้เห็นไหม แต่ผ่านแล้ว
ผ่านละรอบเดียวผ่านไป
โอ้ง่าย มันก็เหมือน Happy Wheels แหละ
<laughs> มันมันโอ้โหไม่ถึงสองนาทีด้วย
ง่ายโอ้ยเกมแม่งง่าย แต่ใครที่บอกอ่ะคือมึงจะเปลี่ยนกฎบ่อยๆกูก็โอเคแล้วอ่ะเข้าใจป่ะคือไม่อยู่ดีขับมอเตอร์ไซค์อยู่แม่งต้องขับไปขับมาขวาเสร็จแล้วอยู่ดีขับให้ขับขับกลับไปซ้ายแล้วขับกลับมาขวาใหม่กูไม่เล่นละอะไรเงี้ย อันนี้ก็ไม่ใช่นะอะไรเงี้ยอ้าวเปลี่ยนแนวอีกแล้วเปลี่ยนอีกแล้วก็คงเป็นก็ก็เป็นลายเส้นของพวกที่ทำที่ไอ้พวกที่อยู่ในนี้ใช่ไหมในหนังที่อยู่นี้ใช่ไหม
เปลี่ยนลายเส้นอีกแล้ว อืม
ใช่ใช่ใช่
ก๋วยเตี๋ยวไก่
อืม รู้สึก โอ้เอลเคส วิกเรื่องไงเนี่ย อีน้องผมชมพูใช่ไหม
อ๋อกูไปเปลี่ยนคนอ่าฮะ
ยังไม่รู้ชื่อเลยผมชมพูไปก่อนแล้วกัน ไม่จริงนะ
冗談でしょ。
เดี๋ยวเราเล่นใช่ไหมเนี่ย
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงกูก็ดีใจเหมือนกัน
อือฮึ
ランコ君は下がっていろ。
จะลุยเองว่างั้น
เธอเออใช่เธออยู่ด้านหลังนี่เก็ตมาเอง
ว่าไม่เดี๋ยวก็ตาย จอยแบตเตอรี่จะหมดครับ
แต่งั้นนะ
โอ้แปลงร่างแล้ว
ไง
โอ้
เก็ตมาเองเอาที่เสียบ
โคตรเท่เอาจอยเอาจอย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 ที่เสียบเสียบสายชาร์จเอาถอดออกให้หน่อย
โอ้โหแม่งจาก
อันนี้แม่งยิ่งโหด
จากสวยๆแม่งสยะแล้ว
เออเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้เดี๋ยวเข้ามีชิบอะไรแค่เนี้ย
มันอยู่ตรงนั้นนะจ๊ะ
เดี๋ยวกูจะหยุดแล้วจะเปลี่ยนจอยไงตอนนี้เดี๋ยวต้องหยุดแล้วเปลี่ยนจอย กูงงตอนนี้บอกตรง เฮียอะไรเนี่ยไม่ใช่นางเอกอันนี้กูเป็นตัวประกอบแล้วจะเปลี่ยนจอยแล้วมึงก็เอาอันนี้ไปเสียบแทนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอให้น้องๆนะต้องตัดต้องตัดนิดนึงจอยจอยจอยเราแบตหมดไม่ค่อยได้ชาร์จเล่นอย่างเดียว ก็อยากจะ PS4 กูซื้อซื้อที่ไอที่ชาร์จจอยมาด้วยที่เสียบชาร์จอืม
ไอ้ที่มันเสียบวางไว้ชาร์จอะนะ
ใช่เพราะมันเสียบเข้าเข้าไฟฟ้าตรงๆได้ไงไม่ต้องเสียบเข้า PS3
ก็ดีเนาะ
เดี๋ยวนะจอยไหนวะเนี่ยเออต้องจอยนี้สตาร์ทไงเออเนี่ยสตาร์ทแป๊บนึงคุณผู้ชมเปลี่ยนจอยก่อน เอ่อ turn off controller อ่ะเสียบสายไว้
สงสัยได้เลิกตัด part
ก็งั้นแหละมาแล้วนี่เล่นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวไม่หนึ่งสองก่อนเหรอ
ฮะไม่ต้องไม่ได้ตัด
เออ
part ไง
อ๋อ
อะไรเนี่ย อาร์ หนึ่ง
คราวนี้
อาร์ หนึ่ง ยิง
คราวนี้ดันมาคุ
อันนี้กลายเป็น อาร์ หนึ่ง ยิงซะงั้นน่ะแล้วอีนี่มันแปลงร่างเป็นมังกรได้กูสงสัย มันคือเช่อะไรครับเนี่ย ต้องยิงขาวใช่ไหมเนี่ย
อ่าฮะ
เพราะรู้สึกว่ายิงหน้าไม่เข้า
ถ้ามันโหดดันมาคู่นี้คงเล่นไม่จบกันนะวันเนี้ย
อ่าฮะใช่
ยิงขายิงเป้ามันนั่นแหละ
ยิงยิงขากับยิงหางมัน ยิงหน้าก็ยิงไม่ได้แล้วแม่งถอยให้เรื่องถอยเรื่อยๆด้วยนะ แต่หางก็ไม่ได้ด้วยโอ้โหสุดยอด กูโคตรลำบากเลย ปกติก็ลำบากจะตายห่าอยู่แล้ว
ทีนี้เก่ง
ยิงได้แค่เนี้ย โอ้ตายแล้วแม่งมันขึ้นไปเองอ่ะ
มันขึ้นไปเองเหรอ
เออ กูไม่ได้กดอะไรเลยเมื่อกี้แม่งขึ้นไปเอง จะบ้าแล้วจะไปสู้ยังไงวะแม่งดีขับให้เองด้วย เอาไปละบ๊ายบาย เจอกัน part หน้า
ขึ้นบนดีกว่าขึ้นบนขึ้นบน
นะครับอ๋อมันเป็นเส้นเส้นใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่เส้น speed
เส้น speed มาให้ อ๋อเข้าใจทำดี
ยิงขาแหละ
ยิงขาไป
อ่าระเบิดแล้ว
อือขาหักแล้วยิงหน้าใช่ไหม
ถ้าถ้าจำไม่ผิดมันมีขาปีกหน้านั่นแหละ
ยิงยังไงต่อทีนี้
หายไปอีกละ
เฮ้ยบอสไงสู้ไม่ได้ เพื่อนช่วยสบาย
เฉียวตูด
สู้เขาไม่ได้ละเพื่อนช่วยสบาย
ช่วยสบาย
เพลงอะไรอีกวะ
โกไลตันทั้งเนื้อตัวเป็นทองคำโกไลตัน
โอ้โห ยิงได้หมด
ไม่เห็นยิงอะไรได้เลยอ่ะ เนี่ยไม่เห็นยิงอะไรได้เลย
ปีกน่าจะปีกนะต่อไปถ้าจำ
ไหนอ่ะ
ขึ้นบนเออนั่นแหละ
อ๋อ ไม่ไม่บอกใครจะไปรู้วะ คือมันไม่บอกอะไรเราจะไปรู้ได้ไงใช่ไหม
ตอนแรกกูว่านั่งงมหาอยู่ตั้งนานนั่นแหละนานสองนาน
ไหนแล้วมันก็ลอยขึ้นให้กูอีกแล้ว อ่ะเรียบร้อย อ่ะนี่ก็หางใช่ไหมหรือหน้าไม่ใช่หน้า
น่าจะหน้าหน้าหน้า
ตัวขาหน้าเหรอ
หน้าหน้าหน้าเลยหมายถึงหัวเลย
เฮ้
ตอนนี้มันหนีไปแล้วไง
ย บอสไงบอกแล้วเพื่อนสู้เขาไม่ได้เพื่อนช่วยสบายอย่างนี้แหละ
มันมีเพื่อนได้เหรอวะ
นึกว่ากูจะมีเพื่อนอยู่คนเดียวนะเนี่ย ไม่กดสี่เหลี่ยมยิงไม่ชอบเลยเลย R M หนึ่ง R หนึ่งจริงก็ดีไม่ว่ากัน
หน้าหน้า
มันจะยิงหน้า ฟันเหยินเลยทีเดียว มันก็จะหันเยอะดิกูยิงไม่โดน สมบัติหารอยู่แค่นี้ ยิงล่างก็ดียิงโดนหน้า โอ้ยฟ้าผ่าวูสุดยอด
เอฟเฟกต์สมจริง
เอฟเฟกต์อลังการโอ้ย
เอฟเฟกต์สมจริงเกินไปแต่จะตาย
สมจริงมาก
สมจริงมาก ยิงฟ้าผ่าน้องได้ยินป่ะไม่รู้น้องจะยินหรือเปล่านะ ฟ้าผ่าอะไรเนี่ยเอาชนะแล้วเหรอ
อ๋อชนะแล้ว
โอ้ยเกมบ้าเกมบอลอะไรง่ายจัง Disconnect from S point อ๋อโอเคไม่เป็นไรแปลว่าเน็ตหลุดเน็ตหลุดเน็ตหลุด
เน็ตหลุดเหรอ
เมื่อกี้ฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าใช่ฟ้าผ่า
เสียงดังต้มไม่ใช่ในเกมมันนอกเกม
ต้ม ใช่สุดยอด แค่ S point น่าจะเน็ตหลุดแล้วล่ะไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรพี่ก็ถ่ายไปเรื่อยแล้วกันเพราะไหนพี่ไม่มีทำอยู่แล้วถ่ายเล่นเกมไปเรื่อยแล้วกันฝนตกให้ข้างนอก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Game Store for Gamer Steam MTS Game LOLstream Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ